เราจะมาใช้มือสัมผัสน้ำเหมือนเดิมนะครับคราวนี้จะเป็นการนอนหงายนะครับนอนหงายเหมือนเดิมนะครับ สำคัญที่สุดท้องนะครับแงนหน้ามองด้านบนนะครับมือ กวาดเข้ากวาดออกเหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้ถ้านอนหงายเราต้อง ไม่ต้องขยับเท้านอนอยู่นิ่งๆใช้แต่มือนะครับดูนะครับ นอนหงายปุ๊บ มือสัมผัสน้ำนะครับมือสัมผัสน้ำเห็นไหมครับตัวมันก็จะไม่จมนะครับมือ เราก็ยกเท้าขึ้นมาก็ได้แต่ใช้มือสัมผัสน้ำให้เร็วขึ้น นะครับ ใช้แต่มือเท้าไม่ต้องทำอะไร ถ้ามือเราสัมผัสน้ำได้ตัวเราก็ไม่จม โอเคครับ